ดุดันไม่เกรงใจใคร สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเจ้า Ford Ranger 4 ประตู XLT ตัวนี้เลยครับ วันนี้จะพามาดูออปชันและชุดแต่งว่าตัวนี้แต่งอะไรมาบ้าง และค่าตัวยังไงออปชันแบบไหน วันนี้มีคำตอบและมาดูกันนะครับ ในเรื่องของกระจังหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวปี 2022 เป็นตัวต้นปีนะครับ ตัวโมเดลใหม่จะปี 22 ปลายปีนะครับ แต่ตัวนี้ออก 22 ต้นปีนะครับ และตัวปลายปีก็มาใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวหน้าใหม่จะเป็นไฟตาตัว C นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่ Minor Change นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมก่อน Minor Change นะครับ และในเรื่องของไฟตาตัวนี้ก็ยังได้เป็นไฟตาโปรเจคเตอร์อยู่นะครับ แต่ยังไม่มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ และในส่วนของตัวนี้กระจังหน้าตัวนี้เลยนะครับ เป็นโลโก้ม้าแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเรียกง่ายๆจะเป็น Mustang นะครับ โลโก้ดุๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีติดเสริมเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็จะเป็นจมูกนะครับดำๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ สีดำนะครับดำด้านทั้งตัวเลยนะครับ และด้านหน้าก็จะเป็น สีดำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของลวดลายในเรื่องของจมูกนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็กันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็แข้งกันเครื่องด้านล่างนะครับ ก็ออกแบบเป็นสีดำมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่งจัดทรงมาให้นะครับ และมาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ให้จุกๆมาแบบนี้เลยนะครับ ให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ออกแบบลวดลายดีไซน์และหรูมากๆนะครับ และมาดูในส่วนของขนาดยาง ยางตัวนี้ก็จะเป็นลายแม็กใหม่นะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้ยางขนาดก็ประมาณ 265 70 R16 นะครับ ตัวนี้แม็กใหม่ยางใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และตัวนี้แต่งสติกเกอร์ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ เขียนคำว่า Ranger นะครับ และจะมีโลโก้สีแดงเล็กๆ ก็จะเป็น Wildtrak นะครับ และในส่วนของ นะครับ และในส่วนของ กระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ดำเงาตัดกับสีดำด้านตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าบางตัวก็จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2.2 นะครับ 6 สปีดนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าแรง มากๆนะครับสำหรับในตัวของเจ้า Ranger ตัวนี้นะครับ และมาดูในส่วนของด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีราวหลังคาที่จับขึ้นมาให้นะครับ บอกเลยว่าสวยมากติดเสริมเพิ่มเติมมาให้นะครับ แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ราวบันไดก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นี่เลยครับ สวยมากนะครับ จะเขอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารถไม่ได้เช็ดเลยนะครับ และในส่วนของด้านท้ายนะครับ นี่เลยครับ ตรงกระบะตัวนี้ก็ติด roll bar มาให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ 4x4 นะครับ แต่ว่าเป็น ลายสติกเกอร์เฉยๆนะครับเป็นลายที่เขาเคลือบมานะครับตัดออกนะครับนี่ครับ roll bar ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับและมาดูในส่วนของด้านท้ายก็ติดเสริมเพิ่มเติมมาให้นะครับนั่นก็คือกันชนท้ายนะครับลากจูงได้จริงนะครับถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวผมติดบอลให้เพิ่มเติมลูกหนึ่งก็ประมาณ 2,500-3,000 นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีครบครับนี่เลยนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับเป็นเหล็กทั้งแผงเลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าใหญ่ยาวบึกบึนนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับทั้ง4จุดเลยนะครับเพราะตัวนี้คือตัว XLT นะครับโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี Ranger ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับนี่ครับเป็นชุดแต่งเปิดตรงฝาท้ายนะครับและมาดูตรงฝาท้ายกันนะครับตัวนี้ยังไม่มีช่วยแรงนะครับจะเป็นเดิมๆเลยนะครับนี่ครับท้ายเดิมหมดทุกอย่างนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวปิวความไฟไหม้และกลับใหม่นะครับหมุดเดิมทุกอย่างเดิมนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับและมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับและเดี๋ยวผมจะพาดูตรงด้านหลังนี้นะครับนี่เลยครับเบาะภายในของเจ้าตัว XLT ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับตรงกลางตัวนี้ก็จะเป็นพักแขนได้หรือว่าใส่แก้วน้ำได้นะครับ2แก้วนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงพนักพิงนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ด้านหลังตรงพนักพิงนะครับก็จะมี ไม่มีอะไรเลย นะครับ นี่เลยครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับปรับด้านบนได้แล้วก็ดึงข้างล่างได้นะครับนี่เลยครับ ชึบแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีแม่แรงนะครับแล้วก็ชุดขันน็อตนะครับชุดขันยางอะไหล่นะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ามีมาให้ครบหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ก็เป็นเสียบ power outlet ได้1ช่องนะครับนี่เลยนะครับ12 โวลต์นะครับ นะครับและมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งโน้นเลยนะครับ นี่ครับถ้าเป็นของตัว Ford Ranger นะครับเวลาปลดล็อกนะครับถ้ากดครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ1ไฟเขาจะติดแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ปลดล็อกนะครับ นี่นะครับในเรื่องของไฟตัวนี้นะครับถ้าปลดล็อกนะครับกดครั้งเดียวนะครับจะเปิดประตูได้แค่ฝั่งเดียวนะครับก็คือฝั่งคนขับนะครับแต่ถ้ากดปลดล็อก2ครั้ง นะครับเปิดได้ทั้ง4บานเลยนะครับ นี่ครับและในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะครับในส่วนของด้านนี้นะครับก็บอกเลยว่าสวยเหมือนกันนะครับออปชันก็จะได้เป็นตัวท็อปหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตัว XLT นั่นเองนะครับแต่ราคาว่ากันท้ายคลิป นี่เลยครับในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับตรงประตูนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกตัวนี้นะครับจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมดเลยนะครับ และในส่วนของราวจับนะครับ จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ออกโทนสีเทาหน่อยนะครับ และในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเบาะก็จะเป็นแบบหนังนะครับ ถ้าในของ Ford Ranger เนี่ยเขาจะเน้นไปโทนสีดำซะส่วนเยอะนะครับ และมาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้เลยนะครับ ระบบก็จะเป็นปรับไฟตานะครับ เปิดปิดไฟตาตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด Cruise Control ได้หรือว่าปรับระดับไมค์ได้นะครับ หรือว่าความสว่างของเลขปัดหน้าจอนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เลขปัดหน้าจอของตัวด้านหน้าตัวรถนี้นะครับ ว่าจะเอาสว่างแค่ไหนนะครับ เผื่อว่าขับไปกลางคืนนะครับ มันสว่างไปก็ปรับลดระดับแสงได้นะครับ และในส่วนของตัวนี้นะครับ ปุ่มดำๆเล็ก ๆ ตัวนี้นะครับ คือ ปุ่ม กด พับกระจกหลังนะครับ พับกระจกมองหลังทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ แต่ถ้า XLS จะไม่มีมาให้นะครับ และในส่วนของตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction และก็ Cruise Control นะครับ ในส่วนของ multifunction ตัวนี้นะครับ ใช้คู่กับหน้าจอตัวนี้นะครับ และในส่วนของ Cruise Control ตัวนี้นะครับ ใช้คู่กับหน้าจอปัดตัวนี้นะครับ และมาดูในส่วนของ Option กันบ้างนะครับว่า XLT เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ และมาดูในส่วนของเบาะอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับ ตรงพนักพิงนะครับ ก็จะปรับในด้านนี้นะครับ แล้วก็ความสูงความต่ำนะครับ ปรับเป็น manual ได้ปกตินะครับ นะครับ และในส่วนของปรับระดับพวงมาลัยนะครับ ก็ปรับอยู่ด้านในทั่วไปเหมือนกันนะครับ และมาดูในส่วนของภายใน นี่เลย บอกได้ว่า Ford Ranger เนี่ยเป็นรถที่ขับดีอันดับต้นๆของ แบรนด์เลยนะ นี่ครับ เลขไมล์แค่ 20,000นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าเวลาสตาร์ทก็ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทหน่อยนะครับ และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ระดับแอร์ อันนี้เป็นระดับแอร์นะครับ แล้วก็ระดับพัดลมนะครับ แล้วก็เปิดปิดได้นะครับ ปลด AC ปลดล็อก อ่ะตัดออก นะครับ และตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกเพิ่มเติมก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรียกง่ายๆคือมี 2 ช่องนั่นเองนะครับของตัวด้านหน้านะครับ เพราะตัวนี้เป็น power outlet ก็คือ เสียบ กล้องบันทึกหน้ารถให้ลูกค้านะครับ ฟรีติดรถให้เลยตัวนี้นะครับ และข้อดีเพิ่มเติมด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวกรองแสงนะครับ ปรับระดับที่กรองแสงได้นะครับ นี่เลย นะครับมีมาให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับ ตัวนี้จะมีช่องเดียวนะครับ แล้วก็คู่มือก็มีมาให้ลูกค้าครบชัดเจนนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมดเลยนะครับแอร์แบ็กก็คู่หน้านะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Cruise Control เนี่ยก็สามารถลูกค้าเลื่อนระดับปรับได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับนี่ครับดูได้หมดทุกอย่างนะครับ ผมซูมให้ก่อนนะ นี่นะครับ เราดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ความสูงได้น้ำมันกี่กิโลลิตรจะหมดนะครับ อีกกี่กิโลนะครับ นี่วัดระยะทางได้ปกตินะครับ เรื่องของ ออปชันตัวท็อปเนี่ย ก็บอกเลยว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ และถ้าใครสนใจก็ทักมาหาผมได้ แล้วก็มาดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ห้องเครื่องเนี่ย ถ้าตัวปีมันจะเปลี่ยน Minor Change เมื่อตอนปี 2021 นะครับ แต่ตัวนี้ห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบใหม่นะครับ ก็คือแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยจะไม่มีฝาครอบเครื่องตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมให้ก็คือจะมีแผ่นกันความร้อนอยู่ด้านบนอยู่นะครับ ที่มีมาให้นะครับ แล้วก็โช้คนะครับ ช่วยได้เยอะมากนะครับ โช้คด้านหน้านะครับ โช้คค้ำฝากระโปรงนะครับ นี่เลยนะครับ รถเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ ดูหัวน็อตได้ทุกอย่างนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้รับประกันทุกอย่างไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวบิวกล้องไฟไหม้และกลับใหม่นะครับ ถ้ามีหรือตรวจเจอผมยินดีซื้อคืน หรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับ ถ้าใครสนใจทักมาหาผมได้ที่ @999g หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 061 092 1072 ครับ